เป็นสาวหล่อที่ช่วงนี้บอกเลยว่าเจอมรสุมดราม่าถาโถมแบบรัวๆนะคะสำหรับติ๊นาศุภนาฎหลังถูกกล่าวถึงพาอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เที่ยวประเทศสิงคโปร์ในระหว่างที่อิงฟ้ากำลังเตรียมตัวซ้อมเข้มข้นเพื่อเข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ล่าสุดติ๊นาศุภนาฎออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้กับรายการแฉยอมรับว่าไปจริงๆแต่ตนไม่ทราบว่าตารางงานลึกๆของอิงฟ้าเลยและโดยส่วนตัวของติ๊นาเองแล้วเป็นคนที่ไม่ว่าใครชวนไปไหนก็ไปตลอดอย่างมดดำเองก็เคยชวนไปทำบุญตนก็ไปยอมรับครั้งนี้เป็นฝ่ายอิงฟ้าที่เป็นคนชวนชวนกันไปเป็นกลุ่มๆมากกว่าไม่ได้ไปกัน2 ต่อ 2ส่วนความสัมพันธ์ที่นางบอกว่าน้องเขาคงไม่มาชอบตนหรอกและเพิ่งรู้จักกันไม่นานเลยรู้จักกันตอนที่อิงฟ้าไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ YouTube ของตนเท่านั้นเอง